แทน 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 เมนูหลังเที่ยงพี่น้องจ๋า เมนูตำ บ่ได้ตำตั้งนานแล้วเนาะ จะตำหมูยอ ไส้กรอก ใส่หมากหุ่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง กำลังลวกข้าวปุ้นเนาะ เอาแบบเผ็ดๆ บ่ทำ
หมากพริกไว้นี่
จังไดเจ้าก็กินบ่ได้อยู่แล้วล่ะ นี่ ข้อยจ่งไว้ให้เจ้า
หมากพริกเครื่องหน่วย
ก็บ่แซ่บแล้ววะ ใส่กระเทียมลงไปจ้า กระเทียม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีและเด็กๆ พี่น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิตำได้เดี๋ยวนี้ ก็สิออกเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ นี่แน่ พริกกระเทียมน้ำตาล พี่น้องจ๋า ทำมาจากหน่วยบักพริกนี่
โอ้ย 30 บ่จ้ะ หรือ 20 20 20 20 หน่วย
ตำพริกแห้ง แซ่บแน่นอนพี่น้อง ที่ผ่านมาก็บ่ได้ตำตั้งแต่โดนแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป สอง สาม สี่ ห้า เบิด อันนี้จะเป็นผงนัว ใส่บ่หลาย ใส่น้ำปลาร้า แซ่บนัว ใส่หลายแซ่บหลาย มะนาว อุ้ย มะนาวไร้เม็ดด้วยนี่ ไม่มีเม็ด นี่แน่ ใส่มะเขือ มื้อนี้ตำหยังทำ นำเสนอเมนูตำหยังมื้อนี้
ตำมั่วบ่
คือว่าตำมั่ว
ใส่บ่ได้หลายเลย
ใส่หลายอย่างเลยตำมั่วบ่ ใส่ทุกอย่าง มันอยู่ที่การตำพี่น้องจ๋า อยู่ที่รสชาติ สิใส่หยังก็แล้วแต่ คันตำแซ่บมันก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ สรุปมันอยู่ที่คนตำแม่นบ่ทำ ใส่มะเขือ ใส่ด้วย ตามด้วยถั่วฝักยาว มีหยังก็ใส่ลงไป แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ บ่ทำ มะถั่วฝักยาว เพราะว่าเน้นผัก มะเขือเทศก็เบิดแล้ว ช่วงนี้นะแพงมะเขือเทศ กิโลละ 120 บาทพุ้น ช่วงที่มันหลายๆ กิโลละ 10 บาทยังบ่มีผู้ซื้อ บ่าวหมีสิใส่บักแตงนำลงไป ตำมั่วคือน้องทำว่า เป็นตาสิบ่แซ่บเด้อทำตำมั่ว มันมั่ว เพราะว่าเส้นบักหุ่งหน่อยเดียว นี่ แล้วก็โคเล โคเล โคเล อันนี้น้ำตาล ใส่ปลาร้าอีก ให้มันนัวๆ รสชาติเปรี้ยวหวานพี่น้องจ๋า ใส่เส้นหมากหุ่งหรือว่าเส้นมะละกอลงไป หมากหุ่งก็แพงช่วงนี้ ขาดตลาด ตามด้วยหมูยอแล้วก็ไส้กรอกลงไป นี่ อันนี้คือโคเล่เอาเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตำไส้กรอกมันสิมุ่น โคเล โคเล ครับผม อื้อหือ คือเป็นตาแซ่บแท้ หอมห่วยๆ อยู่ ว้าว
เบิดบ่เนาะ
อ่ะ ถือดู เทลงไปเบิดบ่นี่
กวาดลงฮะ
กวาดลง พอ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มา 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 เมนูตำอีกแล้วท่านผู้ชม ซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์กับพรไซมื้อนั้นเนาะ ยุบกับข้าวปุ้นพี่น้อง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงมือได้ อ่ะ กินยายบุญ ยายกิน กิน เอา สรุปเมนูกับข้าวหรือเมนูหยังนี่ฮะ
กับข้าว
ข้อยว่าเมนูกินเล่น มันคือยังกินกับข้าวอยู่
ใครหิวข้าวใส่ข้าว
ตำสวดโคกบักใหญ่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ ยายลีก็บ่อยู่ เขาไปงานศพหมด อันนี้คันอยากข้าวปุ้นก็ตักข้าวปุ้นใส่จานนะ
แม่น
ซิมอน ตักข้าวปุ้นใส่จานแล้วก็ตักตำราด มา มาพี่น้องจ๋า เมนูตอนเที่ยง โอ้ย มันเป็นเที่ยงบ่ายแล้ว
ตอนบ่าย
เมนูตำแซ่บ ประเภทอาหารตำนี่พี่น้องจ๋า ถ้าปลาแดกแซ่บคือแซ่บเนาะ และส่วนหนึ่งก็ขึ้นกับคนตำพร้อม หลายคนหลายคนบอกว่า ไม่แซ่บได้ไงใส่ผงชูรสขนาดนั้น สำหรับบ่าวหมีว่า มันบ่เกี่ยวกับผงชูรสดอก มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ถ้าคนทำกับข้าวไม่เป็นนะ ต่อให้ใส่ผงชูรสเป็นกิโล 2 กิโล มันก็ไม่อร่อย ประเภทอาหารนี่นะ มันอร่อยได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างลงตัวเนาะ ความเผ็ด ความเค็ม ความเปรี้ยว ถ้าใส่แต่ผงชูรสมันก็บ่เป็นตากินคือเก่า มื้อวานก่อนนี่ไปโรงพยาบาล ไปเยี่ยมเจ๊แหล่ ไปสั่งตำหน้าโรงพยาบาลพี่น้อง อันนี้บ่แม่นประจานเด้ เว้าสู่ฟัง ดูจากคนตำก็ไม่น่าจะเคยทำอาหารมาก่อน เพราะว่าสั่งตำมาน่ะ รสชาติน่ะมีแต่ผงชูรส มันแบบหวานออกเลี่ยนๆ เออ มันแบบ ถามว่าแซ่บบ่ก็บ่เนาะ มันแบบ มันออกแบบอันนี้เกิน คล้ายๆ คือเกลือนี่แหละ ถ้าเอาใส่หลายมันก็แซ่บบ่ บ่แซ่บ มันเค็ม ถ้าจางแซ่บบ่ มันบ่แซ่บ มันจืด ถ้าใส่หวานเกินแซ่บบ่ ก็บ่แซ่บ มันหวานเกิน ทุกอย่างมันต้องลงตัว ความหวาน ความเผ็ด ความเปรี้ยว เนาะ คือประเภทตำนี่เฮาอยากได้แนวใด รสชาติออกเปรี้ยวหวานก็ต้องออกเปรี้ยวหวาน ถ้าเปรี้ยวเกินก็บ่แซ่บ ทุกอย่างมันก็พอดีเนาะ บ่เค็มเกิน บ่หวานเกิน บ่เปรี้ยวเกิน อันนั้นคือเนาะมันลงโต ถ้าใส่แต่ผงชูรสมันก็บ่แซ่บคือเก่า ก็ต้องใส่พอประมาณเนาะ ทุกอย่าง เครื่องปรุง อันนี้เว้าสู่ฟังพี่น้องแล้วแต่ คือประเภทตำบางคนก็สิออกมักหวาน รสชาติหวานนำจั่งซี้ บางคนก็สิออกแบบกินเค็มก็สิเค็มๆ หน่อยคืออำมาลาเนาะ แล้วแต่ บางคนก็สิออกจืดๆ ตำหมูยอ เสียดายบ่มีปลาหมึกเนาะ ตำใส่ปลาหมึกแซ่บ อันนี้บ่ได้กินโดนแล้วเด้ ตอนแรกว่าสิไปกิน ไปตำกินอยู่เถียงเจแหล่ เป็นหมู่เจแหล่ สงสารนาง ย้านนางหิว
นางบ่ได้กินเนาะ นาง
เพราะว่านางยังบ่ได้กินหยังอยู่ มื้อนั้นก็นางหิวข้าวเบิดมื้อ นางว่านางอยากตำบักหุ่ง อยากแกงหน่อไม้ เดี๋ยวไปกินอ่างนาง นางสิกลืนน้ำลายนำ ก็เลยพากันเอิ้นมากินอยู่พี้เนาะ ลูกสาวนาง ลูกสาวเจแหล่ พี่สาวคู่แฝด ท่านผู้ชม เพิ่นก็บ่ค่อยได้มากินนำดอก คล้ายๆ คืออันพ่อเพิ่นนั่นล่ะ บางเทื่อกินหมูกระทะโน่นนี่นั่นก็เอิ้นอยู่ แต่เพิ่นก็บ่ค่อยมักกิน เพิ่นก็บ่มา น้อยนักเพิ่นจะมากินนำ หลักๆ ก็สิเห็นแต่คู่แฝดกับแม่เนาะ แต่ช่วงนี้นางก็สิอดอาหารดนอยู่ ประเภทตำ ประเภทของเผ็ดของเค็ม
เผ็ดแกงกินบ่ได้แล้วเนาะ
ก็สิกินข้าวต้มกินหยังไป หรือว่าอาหารจืดๆ
กินเบิ่ง
เขามีละ เอาออกมาแล้วเดี๋ยวนี้เจอค่ะ
ระยะเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวข้าวต้ม
ตอนนี้นางก็กินแต่ข้าวต้มเปล่า กินก็กินหลายบ่ได้อีกได้ ย้านท้องอืด
บ่ได้ 3 เดือน แม่ลูกให้ดำนา
อยู่นั่นเราบ่ได้เรียก
อยากตำทะเลเนาะ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจั่งซี้ อันนี้ตำแต่หมูยอไส้กรอก ทำเจ้ากินได้บ่เผ็ดก็ดี อันนี้ก็บ่เผ็ดปานใด ธรรมดาอยู่ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกเด้อพี่น้อง มันต้องแบบออกจี๊ดจ๊าดเนาะ ประเภทตำ ประเภทยำ
ใส่น้ำข้าวปุ้นใส่จานแล้วไง
ตักข้าวปุ้นใส่จาน ตักกินโลด ไส้กรอกคือบ่กินทำ อิ่ม
กินอันนี้อิ่ม บ่ให้รสให้แม่
ยายรวยก็บ่ได้มา ไปงานศพ ยายลี ไปตั้งแต่เมื่อวาน คุณยายก็อยู่งานศพเบิด
โอ้โห เต็มหลังเบิดนะ
อำมาลาก็เมืองานศพ กลับมาแล้วรอบหนึ่ง เมืออีกรอบ ยายรุ่นก็อยู่งานศพ
เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วบ่
เที่ยงจะแล้ว
ไปเยี่ยมเจแล่อยู่
ไผ
รุ่นเที่ยงที่มา
อากาศร้อนพี่น้องก็ดี แต่นี่แหละ ลงมาอยู่ใต้ตารางเถียงหรือว่าฮ่มไม้เนาะ รอให้ฝนตกก็บ่ตก มันก็ตกเขตบางเขตบางพื้นที่นั่นแหละ แต่อยู่ไทยตกอยู่ หลายเขตเนาะพี่น้อง อยู่พี้น่ะมืดซื่อๆ เมื่อวานนี่ก็มืดครึ้ม ลมมาแต่ว่าบ่ตก รอบนี้ไม่มีฝน จักยามใดพายุสิเข้าอีกรอบ
วันที่ 17 มาอีกรอบหนึ่ง
แต่เก่านะพากันตกกล้าหว่านกล้าเด้
ที่ 10
เดือนพฤษภา แต่ปีนี้ยังเงียบ หญ้าก็เริ่มเหี่ยวเริ่มตายเบิดแล้ว ว่าสิพาคู่แฝดไปหาเห็ดอยู่ ว่าเห็ดกำลังออก เพราะว่าแห้งอีกแล้ว อ่ะ ตักใส่ ตักใส่โลด มันต้องกินกับข้าวปุ้นมันจั่งแซ่บ
โอเค ฝนตกแค่สองสามมื้อเรียนกันนี่ออกอยู่แล้ว
อันนี้อาทิตย์หนึ่งยังตกเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์ละเทื่อก่อน
อันนี้สิเข้า 2 อาทิตย์แล้วยังบ่ตกอยู่
บ่แห้ง
มันเลยแห้ง
ก็จะฮะ
กินไปกินมาเผ็ดพะนะ
เผ็ด
บ่แม่นกัดตอนบักพริกบ่
เผ็ดไปหนา
บักพริกแห้ง ถ้าเฮาตำละเอียดมันสิเผ็ด
โอเค ผ่านกับหลังจอ
เดี๋ยว ตัวยัง
งัวก็เข้ามาแล้วบ่มีหยังกิน
เข้ามากินน้ำ อยู่เด้อ อยู่เด้อ
เอายายบุญค้างงานละติ
ใส่ยายบุญ
กินไปจักรอบแล้ว
เผ็ดแล้วอะ เผ็ดแล้ว
เผ็ดบ่ อันเด้หมากม่วง หมากม่วงสุกนะ จักสิหากินหยังพี่น้องจ๋า ไปเยื้องแมงจีนูนมาได้หลายก็บ่มีผู้กิน ขั่วก็จนเน่าบ่มีคนกิน
มันบ่แก่แล้ว
มันบ่ค่อยแซ่บดอก
มันพาว
มันบ่คืออันจิ้งหรีด จิโปม
กินแล้วนี่ก็ได้
บ่ไปเยื้องจิ้งหรีดซิมอน จักว่าหลายบ่จัก เขาบ่ได้เยื้องแต่โดนแล้ว
เขาว่ามันไปเยื้องแมงขนุนบ่
ข้อยว่าหญ้ามันออกแล้วแมงจิ้งหรีดคือสิหลายเด้ จิ้งหรีดจะแซ่บกว่าเนาะ เอามาทอดสีกรอบๆแหน่จั่งซี้
ออกเด้อ ออกเด้อ ออกมา ออกมา
บ่ได้น้อยๆ ได้สวดโคกบากใหญ่ๆ นะ แต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นผัก หมากถั่ว หมากแตง เส้นหมากหุ่ง ตอนหมากพริกแห้ง ฮูฮา ฮูฮา กินแล้วก็เหงื่อไหล
กินไหมจ๊ะ เผ็ดมาก
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิเข้าไปกินก่อน ไปซีมก่อน ไปแล้ว สบายดี
สบายดี เอาขึ้นค่ะ
ว้าย จนสิเบิด ให้กินนำแน่ ยังเหลือแต่ตอนนั้นหมากพริกกับตอน มันต้องกินกับข้าวปุ้นแหม
กินแต่ข้าวปุ้นแล้วบัดมันเป็นแฮง
มา นี่ นี่แน่
ปาด
ใส่ล่ะ นี่
น้ำบ่ น้ำเบิด
นี่ ขอมาหลังข้อยก็ฟ้าวตักตัว ยังเหลือแต่ตอนนั้น
หมากพริกนั่นแหละ
หมากพริก
เบิ่ง เบิ่ง ไปออกไป ไปออก
กินหายง่วงเลย จี๊ดจ๊าดได้ใจ ประเภทตำมันกินกับข้าวปุ้นมันแซ่บอยู่ ผักโหระพา
โอ้ย กินกับหุ่นเผ็ด
ถ้าเผ็ดกินกับโหระพาก็ผัก ข้าวแหนงเผ็ด เห็นว่าสิบ่เบิดพี่น้องจ๋า สู้เขาสิบ่มาใส่ มันเอาในของพริกติดข้างไว้
ไม้ไว้
เข้าปากแล้วนี่
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ